วินัยของเรานะคะสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่กระหายความสำเร็จนะคะในคลิปแรกๆช่วงแรกๆนะคะที่ CEO Porsche นะคะได้กล่าวไว้ว่านะคะคนที่อยากประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนะคะและแบบรวบรัดเข้าใจง่ายนะคะต้องนะคะฟังเลยค่ะว่าการที่เรามีวินัยในตัวเองนะคะไม่ว่าต่อผู้อื่นหรือตัวเองนะคะเราต้องวางแผนนะคะว่าเราจะทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนนะคะมีเวลาเท่ากันค่ะคือ 24 ชั่วโมงต่อวันนะคะแบ่งเป็น 8 8 8 นะคะ 8 ชั่วโมงนอนพักผ่อน 8 ชั่วโมงทำงานและ 8 ชั่วโมงในการผ่อนคลายค่ะในการที่เราแบ่ง 8 8 8 นะคะจะทำให้เรานะคะได้ประสบความสำเร็จชีวิตอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าเรามีวินัยต่อตนเองนะคะจะสามารถทำให้ผู้อื่นนะคะมีวินัยกับเราเช่นกันค่ะเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนจงคิดเลยเสมอค่ะว่าการที่เราเริ่มจากการมีวินัยสำหรับตัวเองแล้วคนอื่นก็จะมีวินัยตามเราเช่นกันค่ะเพราะเขาจะรู้ว่าเรามีวินัยต่อตัวเองเพราะฉะนั้นนะคะคนรอบข้างของเขาก็จะกลายเป็นคนที่มีระเบียบวินัยเช่นกันค่ะจงเลือกคบคนที่มีวินัยต่อตนเองเช่นกันนะคะแล้วคุณจะเป็นคนที่โชคดีสำหรับการคบเพื่อนอย่างมีระเบียบวินัยเช่นกันค่ะ